แห่แชร์แชทอ้างญาติณิชาเดือดฟาดโตโน่ไม่ไว้หน้า ง้อเมื่อไหร่เจอแน่ หลังจากโลกโซเชียลแห่แชร์โพสต์ ซึ่งอ้างว่าเป็นของพี่ชายของนางเอกสาวคนดังณิชา ณัฐณิชาออกมาฟาดเดือด หลังเห็นแชทที่โตโน่ภาคินส่งหากิ๊กสาวอย่างมาย และฝ่ายหญิงนำมาเปิดเผยผ่านรายการโหนกระแส ซึ่งฝั่งของโตโน่ได้ส่งข้อความหามายว่า หลังกลับจากไปหาหลานที่เชียงใหม่จะรีบมาหาเพราะคิดถึงมาก ซึ่งพี่ชายของณิชาได้แคปหน้าจอแชทดังกล่าว พร้อมเขียนข้อความสุดเด็ดว่า ลูกสาวผมไม่ใช่หลานคุณนะครับ หลานน้องสาวผมต่างหาก ล่าสุดชาวเน็ตยังแชร์ต่ออีก กับแชทที่อ้างว่าเป็นกลุ่มญาติของณิชา ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นแบบเผ็ดร้อนเช่น มาง้อวันไหนพวกเราจะไปยืนขวางทางไว้ เจ็บใจสุดคือตอนมาเชียงใหม่มันคุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว ทั้งตระกูลไม่เอาแล้วคนแบบนี้ เรียกว่าแชทที่ออกมาหากเป็นของจริงนั้น ต้องบอกเลยว่าครอบครัวของณิชาตัดขาดกับโตโน่แบบไม่เอาคืนแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ